อิฏฐารมณ์อนิฏฐารมณ์ อารมณ์ที่เกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ชอบใจ เรียกว่าอิฏฐารมณ์ส่วนมากเราต้องการสิ่งเหล่านี้ ส่วนอนิฏฐารมณ์อารมณ์ที่เกิดขึ้นจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ไม่ชอบใจ เราตัดทิ้งไปเสีย อันนี้สำหรับคนทั่วไปทั้งโลก เขาทำกันอย่างนี้ แต่การภาวนาปฏิบัติธรรมตรงกันข้ามทั้งหมด ตรงกันข้าม ส่วนรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เป็นอิฏฐารมณ์มันตัดทิ้งไปในทางธรรม มันก็หน้ามือไปหลังมือไปเลยแต่คำพูดอย่างนี้ มันสวนทางกับโลก ทางโลกต้องการสะสมรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะให้มีความสุขใจสบายใจตลอดทั้งวันทั้งคืน แต่ทางธรรมตัดทิ้งไป เรื่องสุขใจทางรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะตัดทิ้งไปไม่ให้จำ ไม่ให้สมมุติขึ้นมา แต่สิ่งที่ไม่ชอบใจนั่นแหละที่เนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเอาสิ่งที่ไม่ชอบใจมาเป็นหลักการพิจารณา เพื่อให้จิตเรากลัวเกิดความสลดสังเวชให้เกิดความเบื่อหน่ายในสิ่งเหล่านี้ แต่อย่างรูปที่ไม่พอใจ คนนั้นจะว่าอย่างนั้นให้เราก็ดีว่าอย่างนี้ก็เราก็ดี เราเอาสิ่งที่ไม่พอใจนะมาเป็นหลักเอาไว้ว่าโลกของเราเป็นอย่างนี้หนอ ไม่มีส่วนไหนโลกของเราจะมีความสุขใจเลยเนี่ย เพราะสิ่งต่างๆมันไม่มีความสุขใจอยู่แล้วคนนั้นว่าอย่างนี้ก็เกิดความทุกข์ใจคนนี้ทำให้เราเกิดความทุกข์ใจฆ่ากันเจกันเกิดความทุกข์ใจด้วยกันทั้งนั้นเลย เสียงก็เหมือนกัน เสียงด่ากันว่ากันต่างๆนานาดังเราเห็นกันทุกวันเนี่ย นักภาวนาปฏิบัติท่านพยายามจำเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นคู่ของปัญญา มาพิจารณาว่าโลกของเราเป็นอย่างนี้ทั้งหมด ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาโลกของเราก็เป็นเคยมีอยู่อย่างนี้ ทั้งปัจจุบันนี้ก็มีอยู่อย่างนี้อนาคตต่อไปก็เป็นอยู่อย่างนี้ต่อไป ทำไมเราอยากจะไปเกิดในโลกอีกต่อไปเล่า เนี่ยเอาสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทางโลกมาสอนใจตัวเองให้เกิดความเบื่อหน่ายในโลกอันนี้จึงจะไม่อยากเกิดในโลกนี้อีกต่อไป